สวัสดีครับนักเรียนมังกี้คาร์กลับมาแล้วครับหลังจากห่างหายไปสักพักหนึ่งเลย อ่ะ วันนี้เรามีเจ้า PPV ยอดนิยมนะครับยอดนิยมของใน ตอนนี้เลยก็ได้นะสำหรับเจ้า Ford Everest นะครับตัวนี้เป็นปี 2018 นะครับ 2018 2019 เป็นตัว 2.0 เทอร์โบแล้วก็คือเครื่องยนต์ใหม่นะครับ 10 สปีดอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าคันนี้มีดีอะไรไปเลยครับ เรามาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะครับสำหรับเจ้า Ford Everest คันนี้นะครับปี 2020 สีไทเทเนียม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์ LED นะครับสว่างจ้าแน่นอนแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างแถมเซ็นเซอร์มาทั้งแผงเลยนะครับ 6 จุดด้านหน้าเซ็นเซอร์มาเยอะขนาดนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับเรื่องการขับขี่ปลอดภัยแน่นอน แถมด้วยกระจังหน้าซิ่งนะครับเป็นดำด้านมีโลโก้ม้านะครับ Everest มาดูดีทีเดียวแล้วก็กรอบไฟเล็กๆน้อยๆนะให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น มาดูโป่งล้อไซส์เล็กนะครับ สีเป็นสีที่ผมชอบนะส่วนตัวผมบอกเสมอว่าผมจะชอบสีเทามากเพราะหนึ่งเป็นรถที่ดูแลง่ายนะครับแล้วก็ไม่ซ้ำกับไม่เขาเรียกว่ามันอยู่ได้ทุกปีอยู่ได้ทุกเจนอะ ร่องรอยตรงนี้มีนิดหน่อยนะครับใครอยากให้เก็บผมเก็บให้นะผมให้ดูก่อนว่าเนี่ยมันมีร่องรอยจากเดิมมาเดี๋ยวทำสีมาก็หาว่ารถชนรถโดนมาอีกผมให้ดูก่อนว่ามันมีรอยนิดหน่อย แต่เก็บให้ได้ครับให้ดูก่อนเพื่อความสบายใจอ่ะ มาดูครับยาง นะครับ ยางเป็นปี 2020 นะครับยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ เป็น ปี 2021 พูดผิดนะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับปี 2021 นะยางใหม่กริบนะครับสภาพดีทีเดียว นะ อ่ะมาดูเลยครับด้านใน เป็น keyless นะ ภายในดูดีทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวปี 2018-2019 ตัวนี้นะครับ ภายในสีดำดุดันมาเลยทีเดียวนะครับ นะ เบาะไม่มีทรุดนะครับ เบาะใหม่ตึงแต่งตึงนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัว Titanium Plus ก็คือ Titanium Plus ก็จะมี ท้ายไฟฟ้าซันรูฟโอ้ยอุปกรณ์ต่างๆ ค่อนข้างเยอะต่างจากตัวไม่ Plus นะครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะออปชันมาเต็มขาดอย่างเดียวแค่ขับ 4 ตัวนี้ไม่ได้ขับ 4 นะ เป็นตัว 2,000 ขับ 2 นะครับ สภาพรถโดยรวมผมการันตีให้เลยคันนี้ ถ้ามีชนหนักมีน้ำท่วมมีกอไม้ มาถึงแล้วเสียเวลาผมมีค่ามาถึงแล้วแบบไม่ได้ตรงตามที่ผมบอกมีค่าเสียเวลาให้เลยนะครับ มาดู รอบๆครับ อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ ดู ล้อด้านหลังนะครับ เป็นยางปีเดียวกันนะครับ ปี 2021 Goodyear เหมือนกันนะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยทีเดียวสำหรับเจ้าคันนี้นะ ก็ท้ายก็มีชุดแต่งนิดๆหน่อยๆมาครับ รอบข้างเซ็นเซอร์หลัง ก็มีให้นะครับ เซ็นเซอร์หลังก็มีให้ ท้ายเตะนะ ตัวนี้ นะครับ เมื่อกี้เห็นไหม เห็นผมทำไหม ไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ ว่าท้ายเตะเป็นยังไงนะครับ สำหรับเหมาะสำหรับแม่บ้านหรือพ่อบ้านที่ซื้อของมาพลุงพลังนะครับ เดินเข้ามาเตะปุ๊บ แน่ อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ ตัวนี้ออปชั่นเต็มอย่างที่ผมบอกออปชั่นมาเต็มเลยนะครับ อ่ะมาดูมา7ที่นั่งนะ PPV 7 ที่นั่งแอร์หลังราวหลังไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนด้านหลังครับ นั่งสบาย ถ้าไม่ใช้ก็พับเบาะลงไปได้นะครับ นะครับ เบาะจะเป็นพับไฟฟ้านะ ไม่ธรรมดานะ เป็นไงล่ะ เนี่ยถ้าไม่ใช้ก็สัมภาระเก็บของได้เต็มที่นะครับ นี่ดูเลย นะครับ เนี่ยก็จะมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวผมเก็บให้แต่ให้ดูก่อนว่า ร่องรอยเดิมมันมีมาแบบนี้ อันนี้ก็คือได้รถมาก็เลยรีบลงมารีวิวให้ดูเลยนะครับอ่ะมาดูฝั่งขวา นะครับ เดิมบางนางบวช ไม่ต้องห่วงนะครับยางกู๊ดเยียร์เหมือนกันแม็กมีร่องรอยนิดหน่อย อยากให้เก็บให้ได้ครับ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดใครรับสภาพได้ถือว่ารถมือสองโอ้ยนิดหน่อยเอาไปเลยครับ เดี๋ยวมาดูส่วนลดเดี๋ยวดูราคาเลยให้ไม่ใช่ปัญหาอ่ะดูภายในครับ สวยงามครับ คันนี้ไม่ช้ำไม่โทรมนะ ผมบอกเลย มาดูฝั่งขวา นะครับ นะ เจ้าของเก่ารักษาทีเดียวนะครับ ว่าเบาะ แต่งตึงดีทีเดียวครับ ไม่ต้องห่วงครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวมาให้ดูเลขไมล์คันนี้ที่เท่าไหร่ เลขไมล์ที่ 80,000 โลนะครับสำหรับรถปี 2001 2018 ก็ถือว่า ปกตินะครับ ก็เป็นรถ 4 ปีวิ่งปีละหมื่นกว่าโล 20,000 โล ก็ถือว่าปกติดีครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เป็นไงครับ ห้องเครื่องนี่คือสตาร์ทเครื่องแล้วนะ เครื่องเดินเรียบนะครับ รถเข้าศูนย์บริการตลอดนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะตามระยะตามที่บริศูนย์โชว์รูมให้เข้านะครับ ก็ลูกค้าดูแลอย่างดีทีเดียวนะครับน็อตเดิมทุกอย่างดูดีทีเดียวครับคันนี้ไม่เคยแกะไม่เคยแงะสภาพเดิมๆหมดนะครับคันนี้ ไม่ต้องห่วงนะ เรามี warranty เครื่องเกียร์ให้อีกนะครับ2ปีนะครับ20,000 โลเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้มากกว่านั้นเรามาคุยเงื่อนไขกัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.794 ปีนะครับ มี warranty เครื่องเกียร์ให้อีกด้วยสำหรับเจ้าคันนี้ ราคา มังกี้คาขายอยู่ที่ 900,000 เท่าไหร่ดีอ่ะ เอาไป 989,000 แล้วกันเนาะ แล้วจะเกิดถูกใจยังไงมาคุยกันนะครับ ผมว่าในสภาพป้ายแดงล้านกว่าบาทนะล้านกว่าบาท น่าจะประมาณล้านห้านะตัวนี้ ถ้าตอนนี้มาเหลือแค่ 900,000 กว่าบาท ลองมาดูครับ ผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเจ้า Ford Everest 2.0 Turbo คันนี้นะครับ 10 สปีดอ่ะคุณเลือกรถที่ชอบแล้วมอบรถที่ใช่นะครับสำหรับ Monkeycar วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มีอะไรก็โทรมาจากเบอร์ด้านล่าง ทักมาได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเกรงใจนะครับ เรามีทีมงานพร้อมคุยอยู่เสมอ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.